สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำกระถางต้นไม้จากผ้าขนหนูครับ อุปกรณ์มีเกียงผสมปูน ผ้าขนหนูที่ไม่ใช้แล้ว แม่แบบกระถาง มีปูนครับ มีทรายครับ ตักทรายผสมกับปูนให้เข้ากันครับ ผสมปูนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หยุดเลยหยุดเลย นำผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดๆมาคลุกเคล้ากับปูนที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วได้เลยครับ นำผ้าที่คลุกเคล้าปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปวางบนแม่แบบได้เลยครับ เสร็จแล้วตากไว้ให้แห้งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ กระถางต้นไม้จากผ้าขนหนูเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ